And now, we have three three-minute rounds of strawweight Muay Thai.
สตรอเวทมวยไทยครับ
Introducing first, fighting out of the blue, training Zion Club Gym and one chance with a fight record of fifteen wins and two losses,
แรกนะ ชนะสิบห้าแพ้สองครับ
eighty-eight percent win rate. Representing
อุซเบกิสถาน
Uzbekistan, Samandar
ซามันดาคาซานอฟ
Khasanov. And introducing opponent, fighting out of the red corner, training out of Quebec, with a fight record of sixty-eight wins and seventeen losses, eighty percent win rate.
เกียรติเพชรครับ
Representing
แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ win rate
Thailand!
ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูล เอาหมัดซ้ายชาติพยัคฆ์นะครับระวังนะครับ เตะล่างครับ เอา โดนจับขาแล้วเตะมีหมุนครับหมุนหมัดแล้วเตะด้วย โอ้ยโดนศอกครับ โดนศอกครับแม่ชาติพยัคฆ์ แชมป์จากอุซเบย์ที่สองสมัย หลอกเตะขวาแล้วเตะซ้ายครับแม่ซามันด้า ชาติพยัคฆ์เตะซ้ายล่างไป ล่างก็โดนกระจับไปครับแม่ โอเคอยู่ครับชาติพยัคฆ์สู้ได้ โอ้ยจิ้มซ้ายครับแม่ซามันด้านะครับเตะล่างครับ ชาติพยัคฆ์ชาติพยัคฆ์เข้าไป เปิดหน้าเข้าไปครับระวังโดนสวน ชาติพยัคฆ์กาดตกนะครับโอ้ยโดนหมัดขวา เอ้าแม่ชาติพยัคฆ์โดนจับขาแล้วก็ ทิ้งตัวลงไป ชาติพยัคฆ์เดินลุยครับอามุดแม่ก้มหลบโดนเข้าไป โดนกอดครับ ซามันด้ากอดเอวไว้เข่าคนละทีครับแม่วงในแพ้ซามันด้าหรือเปล่า โอ้ดีครับซามันด้าแหมมี axe kick ด้วย นี่ครับเตะล่างครับชาติพยัคฆ์ ชาติพยัคฆ์เตะล่างแล้วกาดเปิดนะ ถีบครับ ซามันด้าหมุนเตะ เอาครับแหมโดนไหม เอาชาติพยัคฆ์โดนหรือเปล่าเตะแม่ชาติพยัคฆ์ยังทนอยู่มาซ้ายไม่โดนครับชาติพยัคฆ์โอ้ เอาครับซามันด้าเข้ามาต่อยชาติพยัคฆ์จิ้มซ้าย แหมคู่นี้ใครโดนคางนี่ก็ล่วงทั้งคู่ได้นะครับ ชาติพยัคฆ์ก็ใช่ว่าจะทนเอาระวังนะเตะหลุด หมุนนะหมุนศอกครับชาติพยัคฆ์ต่อยซ้าย เข้าครับแต่ไม่ลง เอา ไม่ไม่ไม่ครับแหมเสียหลักครับเสียหลักครับไม่นับไปครับ ล้มครับ ไม่นับนะครับ เอาเดินเดินสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไปอันตรายนะชาติพยัคฆ์ เอาโดนหมุนมา เตะ axe kick เตะชาติพยัคฆ์เตะขวา เตะหลุดครับ โอ้ยบันเวียงขวา ชาติพยัคฆ์ต่อยขวาต่อยแม่ต่อยโดดเข่าลอย แม่คู่นี้ เดือดสูสีเลยครับ ครับยกสองต่อ ยกแรกนี่ยังไม่รู้เลยใครจะเอาเดินตับขาแล้วดึงมาต่อยครับแม่รีบกอดขาเลยครับแม่ รีบใจกรรมการบอกใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆแม่ซามันดาพอล้มปุ๊บรีบกอดขาชาติพยัคฆ์เลยเอา เอาครับแม่ต่อยลุดโดนเข่าครับหมุนลงมาโดนเข่า ต่อยซ้ายหมุนเอาโดน หมัดหมุนครับ โดนทั้งคู่ครับเอาเกี่ยวพระพยัคฆ์ถีบโอ้ย ใจฤาษีบทยาครับแม่ เกือบโดนกล้องนะครับ เอียงเอียงจะหมุนเอียงจะหมุน เตะขวาครับจับขาแล้วซามันด้าไถไปกี่ก้าว แหมไถไถหลายก้าวนะครับ two step ครับกรรมการบอก two step ไปแหม ไปหวดเข้าเอวเขาจะจับเข้าเอวนะครับต่อยต่อย จับขาต่อครับจับขาดึงมาศอก ชาติพยัคฆ์มาซ้ายไม่โดนนี่ครับไปเตะโอ้ยโดนเข่าครับ ชาติพยัคฆ์เอาไงโอ้มุดมุดรวบเอว เอาไอ้ต่อยเข้าข้างหลังครับแม่ต่อยเข้าหลังหัว แม่กรรมการ เอาบวกศอกต่อยลำตัว ไอ้ซ้าย <coughs> ชาติพยัคฆ์ ตีเข่าครับเอาโดนครับโอ้ย เอาถีบหน้าชาติพยัคฆ์เลยครับหมุนหมัดชาติพยัคฆ์เตะ ชาติพยัคฆ์ก็โดนเยอะเหมือนกันนะครับ เอา ลุกขึ้นมาครับ เอาศอกเข้าไป ผลักครับแหมโอนเงนโอนเองกันทั้งคู่เลย เตะขาชาติพยัคฆ์ก็เตะเอวครับเตะเอวก็ให้เขาโดนให้เขาจับ ชาติพยัคฆ์เข้าไปเข้าไปยังไง ยังไงชาติพยัคฆ์โอ้โดนอย่างขวา ชาติพยัคฆ์ปวดข้างปวดขวาครับ เวียงมาโอ้โหว่ายน้ำมาเลย โอ้ขวาชาติพยัคฆ์เตะเบิ้ลแข้งแรกกัน แม่เตะหลุดเตะเบียงครับยักษ์แต่ขวดขวาไป เข้าไปโยนเข่าทีหนึ่ง ธรรมดาเข่าก็แล้วชาติพยัคฆ์ตีเข่ายุบเลยครับโอ้ตีครับเอาได้เข่าตี ตีโอ้ยเข่าครับแม่เข่าได้สามดอกครับ สวยงาม มองเวลาครับซามันดา โอ้ยมีเวียงเวียงมาศอก ศอกครับโอ้ยโดนศอกชาติพยัคฆ์ชาติพยัคฆ์เล็งต่อยท้องแล้วชาติพยัคฆ์เล็งต่อยท้อง เอาครับหวดเร็วหวดเร็ว ชาติพยัคฆ์เข้าไปจิ้มท้องไม่โดน ถีบระวังแม่ หัวแข้งขวา แม่ ครับยกนี้ชาติพยัคฆ์ทำได้ดีนะครับ ยกสุดท้ายครับ เรียกมาเตะแม่ธรรมดาก็มีหัวแข้งขวาขึ้น โอ้ยลงครับโดนครับหมัดซ้ายเต็มๆครับโอ้โห เข้าเต็มหน้าเลยครับซามันดาก้นจำเบ้าลงไปหนึ่งนับครับ เอาแล้วครับแต่ยังไม่มีอาการเมาเท่าไหร่ครับ เอาหมัดซ้ายเอาจิ้มตาครับโอ้โดนจิ้มตาเลยครับ แหมกำลังบุกมาดีๆนะโดนจิ้มตา โอ้โห ไอ้โพกไอ้โพก สู้ต่อเอา แล้วแข้งขาอ่อนไปเองแล้วครับ ซามันด้า พยัคฆ์หวดข้างข้างขวาหวดแข้งขวาเอาหลุด ชาติพยัคฆ์อย่าถอยนะครับ เอาไว้โดนนะโดนโดนโดน เอามามา เกิดอะไรขึ้นครับแดงโดนกระจับหรือโดนตา โอ้ยชาติพยัคฆ์เตะแล้วเขาดักขวาอยู่ครับ โยนเข่าแม่ซามันด้า ชาติพยัคฆ์โดนชาติพยัคฆ์เตะขวาซามันด้าจับไว้แม่เอา เอา เฮ้ยแม่ ออกซ้ายนะครับ หมุนเตะเออ โอ้ยโอ้ซามันด้าดักศอกแม่ชาติพยัคฆ์เตะซ้ายเตะขวา ชาติพยัคฆ์หัวขวาโดนจับเอาการเบรกแย่มาก่อนครับ เหลือหนึ่งนาทีกว่า ชาติพยัคฆ์โดนแม่ จับขาไว้ต่อยครับต่อยซ้ายไม่เข้า ชาติพยัคฆ์ พักหายใจหรือเปล่า ล่าง เอาเอาเอา แม่ก้มลงมาก้มต่ำครับ แข้งขวาคนละที สามสิบวินาทียกสุดท้ายครับ เอาครับซามันด้า จะไม่เอานับคืนแล้วเหรอครับ ไม่ออกอาวุธ ของซามันด้าจะรอให้รักเตะ สิบวินาทีครับแบบนี้ก็เสร็จชาติพยัคฆ์ครับ โอ้หมุนมาเตะครับหมดยกครับ
Three rounds of battle. We turn now to the judges' scorecard. All three judges have called this contest in favor of your winner by unanimous decision.
ชาติพยัคฆ์ครับ